สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามจาก La Masia เจ้าหนูวัยเพียง สิบแปด ปี ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่ววงการฟุตบอลโลก Marc Bernal ค่ะ เขาคือมิดฟิลด์ร่างใหญ่สูงเกือบ หนึ่ง เมตร เก้าสิบสาม เซนติเมตร แต่มีความนิ่งสุขุมและการอ่านเกมที่เกินวัย จนสื่อหลายสำนักถึงกับบอกว่านี่อาจจะเป็นบุสเกตคนใหม่ของบาร์เซโลนา ฮันซี่ฟลิกโค้ชใหญ่ของบาร์ซ่าเองยังเคยเอ่ยปากว่า Marc Bernal อาจกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของโลกได้ คำพูดนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลอยากจับตามองเขามากขึ้นไปอีก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก เส้นทางจากทีมเล็กๆสู่ La Masia ก้าวแรกในทีมชุดใหญ่ สถิติเด่นๆ จุดแข็งจุดอ่อน ไปจนถึงอนาคตข้างหน้าของเจ้าหนูมหัศจรรย์รายนี้ ถ้าคุณคือแฟนบาร์เซโลนาหรือแฟนฟุตบอลที่อยากรู้จักวันเดอร์คิดรุ่นใหม่ ห้ามพลาดค่ะ Marc Bernal เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันเจ็ด ที่เมืองเบกา แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปนค่ะ เมืองเล็กๆ แห่งนี้อาจไม่ได้โด่งดังนักในวงการฟุตบอล แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่กำลังถูกจับตามองไปทั่วโลก เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรท้องถิ่น ซี อี เบอร์กา ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับจิมนาสติกแมนเรซาทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นเยาวชน และที่นั่นเองเขาได้โชว์พรสวรรค์อันโดดเด่น จนเข้าตาของบาร์เซโลนา ในปี สองพันสิบสี่ เมื่ออายุเพียง หก ขวบเท่านั้น มาร์กก็ถูกดึงเข้าสู่ La Masia หรืออะคาเดมี่เยาวชนของบาร์ซ่า โรงเรียนลูกหนังที่สร้างนักเตะระดับตำนานมาแล้วมากมาย ทั้งชาบีเอนานเดส อันเดรส อิเนียสตา และลิโอเนล เมสซี่ ที่ La Masia มาร์กไม่ได้โดดเด่นเพียงเพราะรูปร่างสูงใหญ่เกินวัย แต่เขายังแสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการเล่นบอล การอ่านเกม และวินัยในสนามจนโค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา การเติบโตในระบบที่เน้นทั้งเทคนิคและแท็กติกทำให้เขาซึมซับปรัชญาติกตี้กาก้าของบาร์ซ่าตั้งแต่เล็ก และนั่นคือรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้มาร์กลายเป็นกองกลางที่ครบเครื่อง ทั้งการยืนตำแหน่งการตัดบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำ เส้นทางจากเด็กตัวเล็กๆในกาตาลุญญา จนได้สวมเสื้อบาร์ซ่าในทีมเยาวชน เป็นเพียงก้าวแรกของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ค่ะ หลังจากก้าวผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นใน La Masia Marc Bernal ก็เริ่มต้นเส้นทางสู่ฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับบาร์เซโลนา ถือเป็นก้าวสำคัญของเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบหก ปี ที่กำลังไต่บันไดจากทีมเยาวชนสู่การเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัว ไม่กี่เดือนถัดมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพัน ยี่สิบสาม เขาได้ประเดิมสนามให้กับบาร์เซโลนาอัตเลติก หรือทีมชุดสำรองที่แข่งขันอยู่ในลีกไพรเมราเฟเดเรชั่นและแม้อายุยังน้อย แต่เขาก็โชว์ความมั่นใจในการคุมจังหวะเกมกลางสนามได้อย่างน่าทึ่ง จากนั้นเพียง สอง เดือนมาร์คก็ทำประตูแรกในเกมอาชีพได้สำเร็จ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ในนัดที่บาร์ซ่าอัตเลติก เอาชนะเซสตาริเวอร์คลับไป สามศูนย์ ประตูนั้นไม่เพียงสร้างความมั่นใจ แต่ยังตอกย้ำให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่มิดฟิลด์รับ แต่ยังสามารถเติมเกมรุกและสร้างอันตรายได้ด้วย ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เขาลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด และทำได้ สอง ประตูตัวเลข อาจดูไม่มากนัก แต่สิ่งสำคัญคือ บทบาทในเกม เขากลายเป็นหัวใจของแดนกลาง คอยตัดบอลจ่ายบอล และควบคุมจังหวะอย่างเป็นผู้ใหญ่เกินวัย สื่อกาตาลัน หลายสำนักถึงกับเขียนตรงกันว่า นี่คือดาวรุ่งที่บาร์ซ่าไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ เพราะในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี เขาได้พิสูจน์แล้วว่า พร้อมสำหรับการก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ค่ะ หลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับบาร์เซโลนาอัตเลติกก้าวต่อไปที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ Marc Bernal ถูกส่งลงสนามประเดิมในลาลิกา กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนานัดที่เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป สองศูนย์ สำหรับเด็กหนุ่มอายุเพียง สิบเจ็ด ปี การได้สวมเสื้อทีมชุดใหญ่ และยืนกลางสนามคัมนูต่อหน้าผู้ชมกว่า ห้าหมื่น คน ถือเป็นความฝันที่เป็นจริง แต่เพียง สิบ วัน หลังจากนั้น ความฝันก็พลิกผันเป็นฝันร้ายค่ะ ในเกมพบ ราโยบาเยกาโนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมมาร์ค ได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า แพทย์วินิจฉัยว่าเป็น เอ ซี แอล ฉีกขาด ซึ่งหมายความว่าเขาต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็ม ข่าวการบาดเจ็บครั้งนั้นไม่เพียงทำให้บาร์ซ่าต้องเสียเพชรเม็ดงามไปชั่วคราว แต่ยังทำให้แฟนบอลหลายคนกังวลว่าการกลับมาของเขาจะเหมือนเดิมหรือไม่ เพราะ เอ ซี แอล คือหนึ่งในอาการบาดเจ็บที่หนักที่สุดในวงการฟุตบอล อย่างไรก็ตาม สโมสรยังคงแสดงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ด้วยการมอบสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง ห้าร้อย ล้านยูโร นี่คือการประกาศชัดเจนว่าบาร์เซโลนาจะไม่ยอมเสียวันเดอร์คิดรายนี้ไปง่ายๆ และในที่สุดวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากหายไปกว่า หนึ่ง ปีเต็มมาร์คก็ได้คัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ในเกมที่บาร์ซ่าถล่มบาเลนเซีย หกศูนย์ เขาไม่เพียงลงสนามได้อย่างมั่นใจ แต่ยังทำแอสซิสต์สุดสวย ช่วยให้ทีมตอกย้ำชัยชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงปรบมือจากแฟนบอลทั้งสนามในวันนั้น เปรียบเสมือนการต้อนรับการกลับมาของดาวรุ่งผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และยืนยันว่าเส้นทางของ Marc Bernal เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เส้นทางของ Marc Bernal ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสโมสรเท่านั้นค่ะ เพราะเขายังเป็นหนึ่งในความหวังของทีมชาติสเปนรุ่นเยาวชนด้วย ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบหก ปีมาร์คก็ถูกเรียกติดทีมชาติสเปน ชุด ยู สิบหก และด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น เขาได้ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบแปด แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่อง และศักยภาพที่ทีมชาติมองเห็นในตัวเขา ในปี สองพ พันยี่สิบสาม เขามีชื่อติดทีมชาติสเปน ยู สิบเจ็ด ชุดทำศึกฟุตบอลโลก รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ เขายังเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ลุยศึกชิงแชมป์ยุโรป รุ่น ยู สิบเจ็ด ด้วย แม้ทีมจะไม่ได้ไปไกลถึงแชมป์ แต่การได้ประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติตั้งแต่อายุน้อย ถือเป็นก้าวสำคัญของนักเตะดาวรุ่งทุกคน สถิติในทีมชาติชุดเล็กๆของมาร์คก็ไม่น้อยหน้าใครค่ะ เขาลงสนามรวมแล้วกว่า สิบ ครั้งในสีเสื้อกระทิงดุ แถมยังได้โชว์ศักยภาพการเล่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการคุมจังหวะเกมตัดบอล หรือแม้แต่ช่วยเชื่อมเกมรุก สิ่งที่หลายฝ่ายเชื่อเหมือนกันก็คือ การไต่ขึ้นไปติดทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด อาจเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น และถ้าเขาสามารถพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อีกไม่นาน เราอาจได้เห็น Marc Bernal สวมเสื้อทีมชาติสเปนชุดใหญ่ เดินเคียงข้างรุ่นพี่อย่างกาบี และเปดรี ในแดนกลางของกระทิงดุ นี่คือก้าวแรกบนเส้นทางสู่การเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคต และมันทำให้เราตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเด็กหนุ่มจากกาตาญออาคนนี้จะพาสเปนไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ ถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นของ Marc Bernal หลายคนอาจจะนึกถึง Sergio Busquets ตำนานกองกลางของบาร์เซโลนาในทันทีค่ะ มาร์คถูกวางให้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หรือ Defensive Midfielder แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากดาวรุ่งทั่วไป ก็คือการผสมผสานระหว่างร่างกายที่สูงใหญ่ หนึ่งจุดเก้าสาม เมตร กับสไตล์การเล่นที่สุขุม และฉลาดเกินวัย จุดแข็งของเขามีหลายด้านค่ะ อย่างแรกคือ การอ่านเกมมาร์คสามารถคาดเดาการเคลื่อนที่ของคู่แข่งและตัดบอลได้อย่างแม่นยำ ทำให้บาร์ซ่าได้เปรียบในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก อย่างที่สองคือการจ่ายบอล เขามีวิสัยทัศน์กว้างไกลส่งบอลสั้นแม่นยำเพื่อเชื่อมเกม และยังสามารถเปิดบอลยาวเปลี่ยนแกนได้ดี ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของกองกลางสมัยใหม่ อีกด้านที่น่าประทับใจก็คือ ความมั่นใจและความนิ่ง แม้จะถูกกดดันจากคู่แข่งมาร์คยังคงควบคุมบอลได้ดี ไม่ตื่นตระหนก ซึ่งทำให้หลายคนยิ่งมองว่าเขาคือบุสเกตคนใหม่ของทีม นอกจากนี้เขายังมีพละกำลังและความแข็งแกร่งทางกายภาพ ที่ช่วยให้เขาไม่เสียเปรียบเวลาปะทะ และสามารถยืนป้องกันพื้นที่แดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนค่ะ ดาวรุ่งทุกคนย่อมมีสิ่งที่ต้องพัฒนา จุดด้อยของมาร์คที่หลายคนมองเห็นคือ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ที่ยังไม่จัดจ้านมากนัก เวลาที่เจอทีมที่เล่นเพรสซิ่งหนัก อาจทำให้เขาเสียบอลหรือเสียจังหวะไปบ้าง อีกเรื่องคือ ประสบการณ์ ในการยืนตำแหน่งและตัดสินใจ บางครั้งยังขาดความเฉียบคม เมื่อเทียบกับกองกลางระดับท็อป อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้สามารถพัฒนาได้ และด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี เขายังมีเวลามากมายที่จะเติมเต็มศักยภาพของตัวเอง ถ้าจะอธิบายสั้นๆ Marc Bernal คือกองกลางที่ผสมระหว่างบุสเกตในด้านการอ่านเกมและการจ่ายบอล เข้ากับความสูงใหญ่แบบกองกลางยุคใหม่ ที่สามารถรับมือกับฟุตบอลสมัยใหม่ ที่ใช้พละกำลังมากขึ้นได้อย่างดี และนี่แหละค่ะที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า วันหนึ่งเขาอาจก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางตัวหลักของบาร์เซโลนาและกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติสเปนในอนาคตอันใกล้ แม้จะเพิ่งอายุเพียง สิบแปด ปี แต่ Marc Bernal ก็มีสถิติและผลงานที่น่าจับตาไม่น้อยเลยค่ะ เริ่มจากเส้นทางกับบาร์เซโลนาอาตเลติก หรือทีมสำรอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เขาลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ยิงได้ สอง ประตูตัวเลขนี้อาจไม่มากสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับ แต่สิ่งที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมกับเกม เขาคือหัวใจในการคุมจังหวะ และเป็นผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้ในแดนกลาง ต่อมาในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เขาลงสนามไปแล้ว ห้า นัด และทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ไฮไลท์สำคัญก็คือ การกลับมาลงสนามหลังอาการบาดเจ็บยาวกว่า หนึ่ง ปี พร้อมทำแอสซิสต์ในเกมถล่มบาเลนเซีย หกศูนย์ ซึ่งนั่นเป็นเหมือนการประกาศว่าเขากลับมาแล้ว ในระดับทีมชาติ มาร์คผ่านการเล่นให้ทีมชาติสเปนชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบแปด รวมแล้วกว่า สิบเอ็ด นัด เขาได้ประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่าง ฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม และชิงแชมป์ยุโรป ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งช่วยหล่อหลอมให้เขาเข้าใจฟุตบอลระดับนานาชาติมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงคุณค่าของเขาก็คือ สโมสร บาร์เซโลนา ได้มอบเสื้อหมายเลข สองสอง ให้มาร์คในทีมชุดใหญ่ หมายเลขนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันแสดงถึงความเชื่อมั่นของสโมสรที่ต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคต และที่สำคัญที่สุดคือ สัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง ห้าร้อย ล้านยูโร ตัวเลขนี้บ่งบอกชัดเจนว่า บาร์เซโลนามองเขาเป็นทรัพย์สินล้ำค่าที่ไม่มีทางปล่อยให้หลุดมือ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่มาร์คทำได้ในวัยเพียง สิบแปด ปี และมันก็ยิ่งทำให้แฟนบอลทั่วโลกอยากรู้ว่าก้าวต่อไปของเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนค่ะ เมื่อมองไปข้างหน้าอนาคตของ Marc Bernal เต็มไปด้วยความหวังและศักยภาพค่ะ สำหรับบาร์เซโลนาเขาไม่ได้ถูกมองแค่เป็นดาวรุ่งธรรมดา แต่ถูกวางตัวให้เป็นตัวแทนระยะยาวของ Sergio Busquets ในแดนกลาง ความสูงใหญ่ของเขาช่วยเสริมมิติด้านร่างกาย ขณะที่การจ่ายบอลและการอ่านเกมก็สอดคล้องกับปรัชญาการเล่นของบาร์ซ่าอย่างลงตัว สิ่งที่น่าจับตาคือ หากเขาพัฒนาความเร็วในการเคลื่อนที่ และเพิ่มประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆอีกสักหน่อย มาร์คอาจกลายเป็นกองกลางที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุโรป และอาจเป็นแกนหลักในยุคใหม่ของบาร์ซ่า ที่กำลังสร้างทีมด้วยนักเตะสายเลือด La Masia ไม่ว่าจะเป็น เปดรี กาบี้ ยามาน และตอนนี้ก็คือ เบอร์นาน ในระดับทีมชาติหลายฝ่ายเชื่อว่าภายในไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติสเปนชุดใหญ่ และถ้าได้เล่นเคียงข้างกับรุ่นพี่อย่าง กาบี้ และเปดรี จริงๆ กองกลางของกระทิงดุอาจกลับมาน่าเกรงขามอีกครั้งในเวทียุโรปและฟุตบอลโลก อนาคตของเขายังเต็มไปด้วยคำถามค่ะ เขาจะกลายเป็นตำนานบาร์เซโลนาแบบบุสเกสหรือเปล่า เขาจะพาสเปนกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ หรือเขาจะสร้างชื่อเสียงเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของวงการฟุตบอลโลก และที่สำคัญทุกย่างก้าวต่อจากนี้จะถูกจับตามองจากแฟนบอลทั้งในสเปนและทั่วโลก แล้วคุณล่ะคะ คิดว่า Marc Bernal จะก้าวขึ้นไปถึงจุดไหนในเส้นทางอาชีพของเขา มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ ก่อนจะจบ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องราชาฟุตบอลของเรา เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์วิเคราะห์ฟุตบอล และเรื่องราววันเดอร์คิดคนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ